22 เมษายนนี้เวลา 2 ทุ่ม 2 นาที จะมีพิธีรับพรพระสงฆ์ทั่วโลกแบบออนไลน์ 222,222 รูป เข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ให้ทุกคนช่วยกันชวนคนมาเข้าร่วมงานให้ได้คนละ 22 คน แล้วใครที่ทำอย่างนี้ได้ ชีวิตก็จะเปลี่ยน จะดีขึ้นแบบอัศจรรย์เลย เพราะได้สร้างบุญอัศจรรย์ขึ้น มาเข้าร่วมเองด้วย แล้วก็ชวนคนอื่นมาเข้าร่วมด้วย แล้วก็ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองไปด้วย ถ้าทุกคนช่วยกันชวนกันอย่างนี้ เราจะได้เห็นภาพของพระแล้วก็ชาวพุทธมาร่วมกันแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom เป็นล้านคน ทุกคนมาสวดธรรมจักร แล้วก็นั่งสมาธิพร้อมกัน 1 ล้านคน เท่ากับสร้างประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองถึง 5,000 ปี ชีวิตก็จะเปลี่ยนเลย ด้วยบุญใหญ่ ด้วยบุญที่มาก เพราะบุญได้มากหรือน้อย วัดกันที่ความปลื้มใจ ความตั้งใจ แล้วก็สิ่งที่ทำเป็นประโยชน์มากแค่ไหนกับพระพุทธศาสนา ซึ่งประโยชน์ที่ทุกคนจะได้ช่วยกัน ชวนคนมาร่วมรับพรพระนี้ ประโยชน์ใหญ่ยิ่งกว่าสร้างวัดสร้างวิหาร สร้างวัดสร้างวิหารก็ยังไม่สร้างประโยชน์ใหญ่ให้กับพระพุทธศาสนา เท่ากับชวนคน1 ล้านคนมาสวดธรรมะที่แท้จริง แล้วก็นั่งสมาธิพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นบุญง่ายๆเลยที่จะเปลี่ยนชีวิตของเรา แล้วก็หมดปัญหาเลยที่ว่าทำบุญแล้วชีวิตไม่ได้ดีขึ้น ก็เพราะว่าบุญยังไม่แรงพอมากพอ มันก็ส่งผลเหมือนกัน แต่ต้องรอเวลา เหมือนปลูกมะม่วงก็ต้องรอเวลากว่าจะออกลูก เพราะบุญยังไม่แรงพอ แต่ถ้าบุญนี้ที่โยมพี่มาเข้าร่วมเองด้วย แล้วก็ได้ชวนคนอื่นมาเข้าร่วมด้วย ถือว่าบุญแรง แทบจะยิ่งกว่าบุญใดๆที่เคยทำมาตลอดชีวิตเลย เผลอๆบุญที่ทำทั้งชีวิตรวมกัน ยังไม่ได้เท่าบุญนี้บุญเดียวเลย วันที่ 22 เมษายนมารับพรพระ 222,222 รูป ในเวลา 2 ทุ่ม 2 นาที ชวนคนมาเข้าร่วมให้ได้ 22 คน เพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเอง แล้วก็กอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขึ้นมา แค่มีมือถืออยู่ที่ไหนก็เข้าร่วมได้ ไม่เสียค่าใช้จ่าย เข้าร่วมงานผ่านทางออนไลน์ สนใจร่วมงานเพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระมาได้เลย เมื่อถึงวันงานทางทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร่วมงานผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ให้ทางไลน์ แต่ถ้าโยมพี่ท่านใดอยู่ในไลน์ใดไลน์หนึ่งของเพจธรรมล้านดวงอยู่แล้ว ก็รอรับลิงก์เข้าร่วมงานในไลน์ได้เลยเมื่อถึงวันงาน